วันนี้เรานอกสถานที่นิดนึงนะ เพราะว่าเนี่ยข้างหลังก็เป็น ก็ไม่เชิงนอกสถานที่นะ ก็จะเป็นข้างบ้านเราเองแหละ วันนี้จะมาพูดถึงก็คือ ประสบการณ์การทำ ห้องครัวหลังบ้าน นะ ทุกคนคืออยากจะมาแชร์ว่า เราเจออะไรมาบ้างนะในการทำ เอ่อห้องครัวหลังบ้านนะว่า ผม เจอปัญหาอะไรมาบ้างนะ แล้วสิ่งที่ต้องคิด นะว่าก่อนที่จะเริ่มทำห้องครัวหลังบ้านนะ คืออะไรบ้างนะ แต่ตอนที่ผมทำคือ มันทุกอย่างมันดูกระทันหันไปหมดนะ คือมีมีความรีบทำแล้วก็ ไม่ได้วางแผนอะไรเลยนะ ก็เลยอยากจะมา บอกบอกทุกคนถึงแบบข้อควรระวังหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย จะได้ไม่พลาดกันนะ โอเค เริ่มง่ายๆเลย เริ่มต้นที่ข้อหนึ่งเลยนะ ข้อหนึ่งเนี่ย ในเรื่องของเสาเข็มนะ ทาวน์โฮมอ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะ ถ้าเป็นถ้าเป็นยุคทาวน์โฮมยุคใหม่ๆเดี๋ยวนี้ มันก็คิดว่าน่าจะลงเสาเข็มให้แหละ แต่สำหรับใครที่ไม่ลงเสาเข็มนะ ผมแนะนำให้ใช้ไมโครพายนะ เพื่อนๆ คือเสาเข็มไมโครพายเนี่ย มันมีราคาค่อนข้างสูง แต่ลงทุนไปเถอะ เพราะว่า ผมเจอมาหลายบ้านแล้วนะ ส่วนใหญ่นะ ที่ไม่ใช้เสาเข็มไมโครพายนะ จะทรุดและร้าวแบบเห็นได้ชัดเลย อย่างในหมู่บ้านผมเนี่ย ผมเห็นหลายหลังแหละ ที่มีรอยร้าวนะ แล้ว เกิดจากนี่แหละ เสาเข็มมันไม่ มันไม่รองรับกับ กับน้ำหนัก ของห้องครัวที่เราทำไปอะนะ มันก็เลยทำให้มีรอยร้าวรอยแยก อย่างชัดเจนเลยทุกคนแล้วตอนเนี้ย การที่จะต้องทำใหม่เนี่ย มันก็ต้องเสียตังค์เพิ่มอีก ไหนจะต้องเสียตังค์ทั้งค่าทุบ นะ แล้วเอาเอาไปทิ้ง แล้วก็เสียตังค่าทำใหม่อีก มันจะเสียหลายอย่างนะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าทำทั้งทีนะ ทุกคน ควรลงทุนไปเลยนะ นะ ใช้ไมโครพายนะ แต่สำหรับบ้าน ที่ของเพื่อนๆบางคนที่แบบว่าเขาไม่อนุญาตให้ใช้เสาเข็มไมโครพายนะ ก็ หาทางเลือกอื่นนะ ที่ทำให้ครัวมันรับน้ำหนักเบาที่สุดนะ เพราะว่าสำหรับเสาเข็มที่รองรับน้ำหนักได้มากตอนนี้ที่สุดก็คือเสาเข็มไมโครพายนะ เพื่อนๆ และอย่างที่สองเลยนะ ทุกคนในเรื่องของผู้รับเหมาที่เป็นบริษัทเสาเข็มนะ ที่มาตอกเสาเข็มให้เราอะ กับ เป็นต่อเติมให้เรานะ สองอย่างเนี้ย จริงๆอะถ้าเป็นไปได้นะ ควรเบ็ดเสร็จในเจ้าเดียวกันไปเลย สองอย่างเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเสาเข็มกับ ผู้รับเหมาของการต่อเติมอะ เราอยากให้ใช้เจ้าเดียวกันไปเลย เพราะเวลาถ้าเกิดบ้านเรามีปัญหาเนี่ย หลังการรับประกันเนี่ย เขาจะได้รับผิดชอบได้เต็มที่ คือ อย่างผมจะแชร์เคสอย่างกรณีของผมให้ฟัง ผู้รับเหมาของผมอะที่เป็นต่อเติม กับ เสาเข็มอะผมไม่ได้ใช้เจ้าเดียวกันนะ แล้วตอนนี้ ตอนที่ทำอะ ช่างที่เป็นต่อเติมอะครับ เขา เขา mark จุดในการลงเสาเข็มผิด มันพลาดไปโดนท่อที่เป็นท่อแซก มันท่อแซกก็คือท่อที่เป็นแบบ เป็นเหมือนกับท่อที่เข้าถังบำบัดนะทุกคน เวลาที่เราเข้า เวลาที่เรากดชักโครกเนี่ย ของเสียอะไรต่างๆ มันก็จะเข้าท่อเนี้ย แล้วก็ไปที่ถังบำบัดใช่ไหม แต่ท่อเนี้ยมันโดน มันโดนเสาเข็ม ทำให้เสาเข็มเนี่ยมันไปโดน คือเสาเข็มมันไปโดนทำให้ท่อมันบี้ แล้วหลังจากนั้นน่ะ เราก็ไม่รู้ตัวมาก่อน เพราะว่า มันแค่ท่อบี้ไง มันยังไม่แตกไงทุกคน แต่อาการมันเพิ่งมาออกเมื่อ เมื่อปีที่แล้วนะ ปี เมื่อต้นปีที่แล้วมั้ง หรือว่าจำผมจำไม่ได้แล้ว มันอาการมันเพิ่งมาออก คืออยู่บ้านมาประมาณปีกว่าเพิ่งเป็น เพราะว่า เหมือนกับท่อมันบี้อะ แต่ท่อมันไม่ได้แตกอะ เพราะนั้นก็ยังใช้ได้ใช่ไหม แต่ว่ามันก็เหมือนกับปล่อย กดไปแล้วมันไม่สุดอะ มันไม่ มันไปไม่ได้เข้าถังบำบัดสุดอะ มันเหมือนก็มีอากาศดันขึ้นมาเนาะ ถ้าสังเกตง่ายๆนะ เพื่อนๆสังเกตง่ายๆเลย ห้องน้ำอะ มันจะมีเสียงดังปุ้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 งขึ้นมาแบบเนี้ย แสดงว่ามันมีมีอะไรผิดปกติแล้วนะ อย่างประสบการณ์ที่ผมเจอมาก็จะเป็นประมาณนี้ นะ ข้อสอง ซึ่ง ปัญหาก็คือ ช่างที่เป็นผู้รับเหมา เขาก็ไม่รับผิดชอบเต็มที่ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนตอกตอกเสาเข็ม แต่เขาเป็นคน เขาเรียกอะไร เขาเป็นคนเอ่อ ระบุมาร์กจุดเสาเข็มให้ให้ ให้บริษัทเสาเข็มมาตอก คือหลังจากที่คุยกันนะเขาผมก็ไปแจ้งเขาใช่ไหมว่าแจ้งผู้รับเหมาคนที่ต่อเติมบ้านให้ใช่ไหมต่อเติมหลังบ้านให้ใช่ไหมว่า ปัญหาตอนนี้คือช่างต่อเติมอ่ะเขาก็ไม่อยากรับผิดชอบ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนตอกเสาเข็ม ส่วนช่างเสาเข็มก็ไม่อยากรับผิดชอบ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคน mark จุด มันก็เถียงกันไปเถียงกันมาแบบเนี้ยทุกคน เพราะนั้น ท้ายที่สุดแล้วคือเขาก็รับผิดชอบมาแต่รับผิดชอบไม่ได้ทั้งหมด ซึ่งเราอ่ะใช้ห้องน้ำจะไม่ได้แล้ว เพราะว่ากดชักโครกไม่ลงนะ คือเป็นปัญหามาก แล้ว แล้วจะทำยังไงล่ะ ก็คือ ก็ต้องออกไปออกเงินไป เพราะว่า เราเราเป็นเราอยู่บ้านอ่ะ เราเป็นคนอยู่บ้านอ่ะเนาะเรามีปัญหาเราเดือดร้อนอ่ะยังไงยังไงเราก็ต้องจ่ายอยู่แล้ว ก็คือเราก็ต้องจ่ายไปก่อนอยู่แล้ว สรุปก็คือ เรา เราเรียกร้องอะไรไม่ได้เลยนะ คือ จะเรียกร้องจากผู้รับเหมาต่อเติมก็ยาก จะเรียกร้องจากผู้รับ เหมาที่เป็นตอกลงเสาเข็มก็ไม่ได้ คือ คนหนึงเป็นคนบอกจุดมาร์กอีกคนนึง ทำตามหน้าที่ ซึ่งมันคนละเจ้ากัน นั่นแหละ แล้วช่างต่อเติมอ่ะปัดความรับผิดชอบเลย เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนลงเสาเข็ม นะแต่เนี้ย แย่มาก คือแย่สุดๆเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายสำหรับเรามาก เอ่อดราม่ากันไปเป็นเดือนๆอ่ะอืมถึงจะได้บางส่วนมานะทุกคนถึงจะได้เงินชดอ่าเขาเรียกเงินความรับผิดชอบบางส่วนมาทุกคน แต่ว่า เราแก้ปัญหาด้วยตัวเองทั้งหมดก็คือไปจ้างคนมาแยกพื้นมาทุบพื้นอ่ะฟังไม่ผิดนะทุกคนทุบพื้นทุบพื้นเลยนะทุบทุบพื้นเพื่อจะทะลวงท่อเพื่อจะดูว่ามันเป็นเป็นเพราะอะไรนะทุกคนอืม ซึ่งตอนแรกหาสาเหตุไม่ได้สักทีจนต้องทุบพื้น แล้วทะลวงไปดูว่ามันเป็นอะไรสรุปก็คือนั่นแหละถึงจะเจอว่า ลงเสาเข็มผิด นะ อืมชีวิตเปลี่ยนมากๆต้องบอกอย่างนี้ อืมก็ จบกันไปเรื่องนี้นะข้อที่สองนะก็คือถ้าจะเลือกนะ อยากให้ เพื่อนๆอ่ะ เลือกเจ้าเดียวกันไปเลยเพราะว่าเวลาที่ทำเวลาที่เขารับผิดชอบหลังการขายเขาจะได้รับผิดชอบเป็นเต็มเม็ดเต็มหน่วยไปเลยนะทุกคนแล้วเขาก็จะอ้างไม่ได้นะส่วนข้อข้อถัดไปนะคือข้อที่สามนะ ที่ต้องคำนึงถึงก็เลยก็คือเรื่องของปั๊มน้ำนะแท้งน้ำเห็นไหมเห็นข้างหลังผมไหมเนี่ย ตัวนี้นะแท้งน้ำตัวเนี้ย มันจะมีปั๊มน้ำอยู่ด้วยใช่ไหมแท้งน้ำรุ่นใหม่นะเนี่ยผมได้มากับโครงการนะ ก็ อันใหญ่มาก คือ แท้งน้ำตัวเนี้ย จะทำยังไงก็แล้วแต่ คือ ผมไม่แน่ใจว่าตอนทุกคนตอนได้มามันเป็นแบบเสียบปลั๊กหรือว่ามันเป็นแบบ เป็นแบบต่อไฟมาเฉยๆนะ แต่บ้านผมอะ ไม่แน่ใจว่าตอนที่ช่างเขาทำอะ เขาไปดัดแปลงอะไรมันจึงไม่มีปลั๊กเสียบนะ ทุกคนแล้วตอนนี้ไม่มีปลั๊กยังไม่พอเบรกเกอร์ก็ไม่ได้ทำเพราะนั้นผมมีปัญหาผมเพิ่งมีปัญหาเมื่อเอาเพิ่งเมื่อวานเลยเมื่อเมื่อวานเองสดๆร้อนๆก็คือมีปัญหาว่าปั๊มผมเนี่ย มัน หยุดทำงานไม่ได้ คือปั๊มมีปัญหาแล้วมันก็ดังตลอดเวลาเหมือนอุปกรณ์ภายในมันเสียสักอย่างหนึ่งนะเมื่อวานให้เขาช่างให้ช่างมาแก้เรียบร้อยแล้วก็คือ มันดังตลอดเวลาแล้วก็เหมือนก็จะมีกลิ่นไหม้ด้วยพร้อมที่จะระเบิดเพราะว่าปั๊มมันทำงานหนักมากมันหยุด มัน เหมือนกับว่าเราไม่ได้ใช้น้ำแต่ปั๊มมันมันทำงานตลอด ซึ่งมันแปลกมากมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้น ถ้าเราไม่ใช้น้ำปั๊มมันควรจะตัดถูกไหมแต่นี่คือปั๊มมันทำงานตลอดเวลาทุกคนแล้ว มันมีโอกาสที่ปั๊มมันจะไหม้และระเบิดได้นะ แล้วเรา เราก็เลยต้องไปสับคัทเอาท์ของในบ้านนะซึ่งเวลาเราสับคัทเอาท์เนี่ย คัทเอาท์มันจะเป็นแบบรวมหมดเลยไฟทั้งหมด นะเหมือนกับช่างเขาจ้ำกับไฟในบ้านไปแล้ว นะเพื่อนๆแล้ว พอเอาคัทเอาท์ลงปุ๊บ ปลั๊กในบ้านก็ไม่สามารถใช้ได้เลยหมดเลย นั่นน่ะคือลำบากมากเมื่อวานผมใช้ปลั๊กไม่ได้ไปครึ่งวันนะซึ่งผม work from home ผมต้องลางานเลยนะเพื่อนๆอืมซึ่งลำบากมากซึ่งข้อนี้คือทำยังไงก็ได้ให้ แท้งเนี่ยมันมีของมันเองนะจะติดเบรกเกอร์หรืออะไรก็ได้นะ ผมเนี่ยติดเบรกเกอร์ไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวานถ้ามันมีปัญหาอีกนะ ก็แค่ปลดเบรกเกอร์ตัวนี้ลงแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับไฟในบ้าน นะปลอดภัยกว่าด้วยนะเพื่อนๆก็ลองลองพิจารณาดูนะถึงเรื่องของของปั๊มน้ำนะ โอเค ข้อสี่นะทุกคนเรื่องเรื่องผู้รับเหมา เอ่อผู้รับเหมาเนี่ย มีคนถามผมเข้ามาเยอะนะ คืออาจจะไม่ได้ถามทาง YouTube หรอกแต่มีคนถามในเพจผมนะเพจผมมีเพจใน Facebook นะเพจบ้านคุณหนุ่มอ่ะมีคนถามมาเยอะมากว่า ช่างต่อเติมเนี่ยใช้เจ้าไหนอะไรยังไงนะ ผมแนะนำอย่างนี้นะ คือ ส่วนตัวผมไม่แนะนำเจ้าที่ผมทำนะเพราะว่าผมรู้สึกไม่ประทับใจกับบริการหลังการขายของเขา นะ แล้วก็ความรับผิดชอบอะไรต่างๆของเขาเนี่ยมันไม่โอเคนะผมเลยไม่แนะนำแต่ว่าผมจะแนะนำเพื่อนๆอย่างนี้อยากให้ดูรีวิวอยากให้ดู เจ้าที่มันแบบ มีคุณภาพอะแนะนำให้ใช้เจ้าที่เขาดังๆอะครับ คือยอมยอมกัดฟันเสียเงินตรงนั้นดีกว่าเพื่อเพื่อจะได้อะไรที่คุณภาพมาตรฐานดีกว่านะดีกว่าแบบ ไปจ้างไปหาผู้รับเหมาราคาถูกแต่ว่า ความรับผิดชอบหลังการขายเนี่ยไม่มีนะผมว่ามันมันมันเสียความรู้สึกมากนะเพื่อนๆเสียน้อยเสียมากดีกว่านะทุกคน ข้อที่ห้านะ ก็ในเรื่องของสวิตช์ไฟปลั๊กไฟต่างๆนะไฟที่ต้องใช้ในจุดต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเตาอบเครื่องซักผ้าตู้เย็น ไมโครเวฟ เครื่องชงกาแฟ ต่างๆนะคำนวณให้ดีนะทุกคนเพราะว่าตอนเราทำอ่ะจะได้ทำไปทีเดียวเลย เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เขา คนส่วนโดยส่วนใหญ่เนี่ยปลั๊กมันจะไม่พอเพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเราเยอะมากนะอย่างผมอะห้องผมห้องครัวผมเนี่ยผมก็ต้องมีใช้ปลั๊กพ่วงด้วยนะ แล้วก็คำนวณให้ดีนะว่าเราจะนึกภาพไปดีๆว่าเครื่องซักผ้าวางตรงไหนตู้เย็นวางตรงไหนนะ จะได้ทำจุดไฟไว้เยอะๆ คือทำไว้เยอะๆอาจจะดีกว่า เพราะว่าทำที่หลังอ่ะมันจะเป็นปลั๊กลอยมันจะไม่สวย นะ อืมแนะนำให้คำนวณดีๆนะจะได้ทำทีเดียวเลยแล้วการที่จ้างจ้างเขามาทำที่หลังอ่ะทำปลั๊กลอยที่หลังอ่ะมันแพงกว่าด้วยนะทุกคนข้อที่หกนะถือเป็นข้อสุดท้ายแล้ว ข้อที่หกก็คือ พวกท่อพวกบ่อดักไขมันบ่อบำบัดอะไรต่างๆอ่ะจริงๆอ่ะให้คงรูปเป็นฝาที่ได้มากับโครงการแบบนั้นไว้จะดีที่สุด เพราะว่าเวลาที่มันมีปัญหาหรือว่าเวลาที่เราจะเมทแนนตักบ่อดักไขมันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะทำง่าย ทำง่ายกว่าที่เราไปแบบ ไปเอา ไปปิดไปเลยนะ ปิดอย่างบ้านผมตัวตัวอย่างนะ คือผมปิด ปิดเพราะว่าผมอยากได้ความสวยงามไงแล้วก็เอาฝาสแตนเลสเล็กๆไปใส่แทนอย่างเงี้ยฝามันก็จะเล็กลงเนาะการการจะ maintenance หรือการจะตักบ่อดักไขมันเนี่ยมันจะยากมากขึ้นนะ ตอนเนี้ยผมก็เลย คิดว่า ให้ทำยังไงก็ได้ให้ให้มันเป็นฝาของมัน ที่มากับบ่อดัก ของมันอะ ดั้งเดิมของมันอะมันจะทำความมันจะทำความสะอาดง่าย มันจะเป็นทนง่าย เวลามีปัญหามันจะแก้ง่ายนะ เพราะผมอะ เออเคยเจอมาแล้วนะที่ผมต้องทุบพื้นอะ แล้วกลายเป็นว่าไอ้ตรงตรงท่อระบายน้ำตรงนั้นอะผมเปิดผมเปิดไว้เลยนะผมไม่ปิดแล้วนะสามารถให้ช่างเขาทำได้อะให้ทำเป็นกระเบื้องเนียนๆไปก็ได้นะ มันสามารถให้ช่างเขาทำได้นะก็คือตัดกระเบื้องให้มัน ให้มันเป็นรูปฝา แล้วก็ทำให้มันกลืนกับกระเบื้องของเรานะก็คือใช้กระเบื้องของเราแหละแล้วก็มาตัดนะให้มันเป็นรูปรูปฝาเดียวกันแล้วเวลาเปิดก็เปิดง่าย จริงๆมันทำได้แหละเพื่อนๆแต่ว่าเผอิญผู้รับเหมาของผมเขามันไม่เขาไม่ได้แบบ ทำชำนาญอะไรอย่างนี้มากไงก็เลยทำไม่ได้นะแต่จริงๆมันทำได้นะเพื่อนๆ ก็ต้องพิจารณาไว้ดีนะบ่อดักต่างๆนะควรทำให้มัน ดูแลง่ายเมื่อทะแนนง่ายนะ ก็ประมาณนี้สำหรับ ประสบการณ์ของผมนะในการ ต่อเติมหลังบ้านนะก็คือห้องครัวของผมนะ ยังไงก็ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย